อันนี้สมศรีจะมาแจกก๋อยนะแจกไว้สักคืนสองคืนก๋อยมันตากแห้งมา แจกไว้ เอาไปแจ่น้ำไว้เจ้า ล้างก่อน จะมานึ่งก๋อยอยากกิน ซื้อมาเมินละ แต่เอาไว้เก็บไว้เนาะซื้อมาถุงหนึ่งถุงหนึ่งก็นักอยู่นึ่งทีเดียวกับได้เพราะมันเยอะเกินกินหมดก็เสียดายเนาะมันแป้งเนี่ย ถุงนี้ก็ประมาณแปดร้อยเกินโลก็เจ็ดร้อยกับแปดร้อยนี่แหละจำได้มันเมินละ สมศรีก็จะแจน้ำไว้สักคืนสองคืนกัน อันนี้แจน้ำไว้แล้วเนาะสองคืนก็ว่าสองคืนจำได้หรอก <laughs> ขี้ลืมมีสมศรี คืนก็วันก็จะแจน้ำเออ สองวันก็คืนหนึ่งอันนี้แจแล้วล่างแล้วสมศรีก็จะเอาใส่ผ้าแล้วก็จะไปนึ่งเนาะกำเดียวนี่ก็ปอกินแล้วคนเดียวเนาะ อันนี้นึ่งเสร็จแล้วเจ้า ไว้มันโกหกเลยเจ๊ก็ <laughs>
มา ก๋อย ก๋อยก๋อยก๋อยนึ่งก๋อย ใส่น้ำตาลก่อน ใส่มะพร้าวแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ นึ่งก๋อยเสียงซักผ้าซักผ้าดัง เครื่องซักผ้ามันดัง มา เจ้านี่ <laughs> ก๋อยนึ่งตัววาพุ่นน่ะ สมศรีนึ่งตัววาวอะ กินเจ้าเนี่ย <laughs> ง่ายๆเนาะ อยากกินขนมหวาน ไว้ข้างๆนี่ก็แล้วกันน้ำตาล จิ้มเอา เฮ้ยอะไรหาบ้าน กินก๋อยนึ่ง ไหวอะ เป็นยังหะรับ ได้ตอบคอมเมนต์ภายสุมาด้วยนะเจ้า เดี๋ยวสมศรีจะมาตอบ รับดีขนาดสองสามวันมันนะ บางวันก็พอสีผอมเนาะสมศรีอะบางวันก็พอสีอ้วน <laughs> กล้องก็เหมือนเดิมนะใจโทรศัพท์อย่างเดียวเจ้า มีคนถามว่าใจกล้องอะไรอย่างถ่ายใจโทรศัพท์นี่แหละเจ้าถ่ายนี่โทรศัพท์เครื่องเดียวเนาะ อืม คอมกับใจไม่เป็น มีนะแต่ใจไม่เป็น มันถนัดไปแล้ว มันใจแต่โทรศัพท์นะ แต่มันเป้าคูด น้ำตาลก๋อย แช่ไว้สามสี่วันอะ มันแห้ง มันก๋อยแห้งเนาะ นึ่งแล้วมันแข็ง มันก็ แต่ว่าค่ำกลับมาจากทำงานก็เลยนึ่ง ล้ำอยู่นะ ได้อยู่เจ้า เสียดายมัน คือมันมาแหละ ก่อนไปก็ฝากน้ำพริกกินเด้อเจ้า น้ำพริกกากหมู เอ้ยน้ำพริกหมูกระจกกับน้ำพริกหนังไก่ทอดกรอบนะคะ ถ้าไม่กรอบคืนเงินค่ะ ร้อยสาร้อยยี่สิบกรัมร้อยห้าสิบบาทนะเจ้า น้ำพริกแมงดา น้ำพริกแมงดาต้อง pre-order เนาะ ต้องสั่งไว้ก่อนนะเจ้า เพราะว่า ผลิตตันน้ำพริกแมงดา คนสั่งเยอะ รอบนี้ก็ประมาณวันที่สองห้านะเจ้า น้ำพริกแมงดา สองร้อยกรัมร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรี เกิ่งโลสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเหมือนกันหนึ่งกิโลกะห้าร้อยเจ้าส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางนะเจ้า สมศรีก็ฝากไปจิม ลองจิมก่อนเด้อถ้าไผรสชาติไปจะได้คอมเพลนได้นะเจ้า จะได้มาปรับปรุงเนาะ อืม ไปแล้วเจ้า ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ